คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมกับคณะการบัญชีและการจัดการ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะเทคโนโลยี ร่วมกันจัดงานสัปดาห์สินค้า U2T สู่ OTOP มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตามโครงการส่งเสริมการขาย และประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ อันเนื่องมาจากโครงการบริการวิชาการ และโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG U2T ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีศาสตราจารย์ดร.อนงฤทธิ์แข็งแรง รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงาน อาจารย์ดร.วันทการศรีมาโรลิตกาศ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการ และกิจการพิเศษ คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามกล่าวว่า การจัดงานสัปดาห์ U2T สู่ OTOP มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีวัตถุประสงค์เพื่อคัดสรรผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่เกิดจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ดำเนินการตามโครงการ U2T ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2565 ทางคณะทำงานได้คัดสรรผลิตภัณฑ์จากชุมชน ให้ได้มีโอกาสได้มาจำหน่ายและแสดงสินค้าของชุมชน และมีโอกาสเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และยังเป็นการเพิ่มช่องทางทางการตลาด และเกิดการเรียนรู้จากผู้ประกอบธุรกิจและบริการ การจัดการด้วยตนเองเพื่อให้เกิดการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยมีวิสาหกิจและชุมชนต่างๆ นำผลิตภัณฑ์ชุมชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 25 บูธ ระหว่างวันที่ 7-11 สิงหาคม 2566 ณ ศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม